มูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถานนะครับ ซึ่งผมอภิภวัฒน์ ตั้งนันทนาการนะครับ ก็เป็นประธานมูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถาน ก็ตอนนี้เราได้รับการประสานงานจากทางเทศบาลนครนครราชสีมา แล้วก็ทางวัดพระนารายณ์นะครับ ให้อัญเชิญองค์ เทพเจ้าแห่งโชคลาภซึ่งทุกท่านก็จะรู้ถ้าในแต้จิ๋วกันก็คือเรียกว่าไฉ่ซิ้งเอี๊ยนะครับ ถ้า คนไทยเลยจริงๆก็คือองค์นี้ก็คือท้าวเวสสุวรรณนะครับ องค์นี้ก็คือคนไทยจะรู้จักในนามท้าวเวสสุวรรณกันนะครับ ก็เราจะเชิญ2องค์ซึ่งเป็นทองเหลืองนะครับ ประจำอยู่ที่ วิหารที่ประโดกโคกไผ่แล้วก็อีกองค์หนึ่งก็อยู่ที่หัวทะเลนะครับ ก็2องค์นี้จะ อัญเชิญไปที่ลานพระนารายณ์นะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งเนี่ยเราก็จะเชิญไปที่ห้างเซ็นทรัลนครราชสีมานะครับ ก็ ไปให้สาธุชนพี่น้อง ในจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยได้ เข้าไปกราบไหว้เพื่อขอพรขอโชคขอลาภนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยองค์ไฉ่ซิ้งเอี๊ยเนี่ยมีทั้งหมด5ปางนะครับ ปางที่เราจะเอาไปเนี่ยคือเป็นปางประธานพรนะครับ ซึ่ง ข้างมือข้างหนึ่งเนี่ย ถือถุงเงินอีกข้างหนึ่งถือก้อนทอง ก็โดยปกติแล้วเนี่ยทุกคนที่เข้าไปกราบไหว้เนี่ยก็จะมีวิธีการอยู่นะฮะก็คือก้อนทองเนี่ยเขาก็จะเอาแบงค์นะครับที่เขามีอยู่นะครับส่วนตัว2ใบ แล้วก็ลูก ก้อนทองนะครับ แล้วก็ลูกใส่กระเป๋าหรือถุงอะไรที่เขาเอามาเพื่อจะรับทรัพย์ในปีนั้นๆก็มาขอพรเทพเจ้าเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยจะไปกราบไหว้ขอพรก่อน
เจ้าแห่งโชคลาภไฉ่ซิ้งเอี๊ยะ
เพราะว่าเทพองค์นี้เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภซึ่งมีทั้งหมด5ปางใน5ปางนี้ก็ประทานพร ทุกรูปแบบนะครับ ทั้งสุขภาพทั้ง ทรัพย์สินเงินทองทั้งหน้าที่การงานคือขอได้แทบครบทุกเรื่องจากเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาวจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็สาธุชนในจังหวัดนครราชสีมาทุกท่านนะครับ ที่ตรุษจีนนะครับ เรามาร่วมกราบไหว้กันนะครับ มาขอพรจากเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับ